แหม งานช่างสีเต็มอู่เลย ร้อยสิบห้า ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเปลี่ยนฝาข้างเปลี่ยน ฝาท้าย เปลี่ยนพื้น ของผมก็มาอยู่นี่สองคันเหมือนกัน นี่ครับ เจ้า npr ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ npr ร้อยสามสิบ เทอร์โบ เปลี่ยนเสื้อเพลา F พญสีอู่งานสองมือเหรอ
โอ้ยดำเนี่ย
ไปยังไปยัง
ดำดำไม่อยู่เนี่ยกูนะ
โอ้ขึ้นรถดำหน่อยอยู่กันเลยบริเหตุ
โอ้ยมันเห็นกับเห็นอะไร
นี่ครับ
หมดกำลังแล้ว
กำลังจะถอด ถอดเสลียกับต้นนี้ไหม
ถอด เอาเตรียมพร้อมแล้วตัดถอดนี่กับพ่อแห้งละมือเนี่ยเหลี่ยมเหลี่ยมแดงฟากกับป้าเยอะเลย
เลียด ใช่
ถอดมันว่างเลย
เหลี่ยมเหลี่ยมใช่
นี่ทั้งหมดเนี่ย ทุบรอด
โอ้เนี่ยนะซุปรอเนี่ย
เอ้ยเขาจะถอดจะเป็นพี่
มี
เอากันมาแดงอ่ะ
จนเจ็บมือ
ตอนเราเนี่ยเครื่องอ่ะ
จนเจ็บมือ
เออพูดไม่เอาผ่าห้องนั่น อันนี้มาดูสวยไหมสวยไหม
โอ
ฝีมือวะฝีมือวะ
้ โอ้เอาน็อตเบอร์เดใส่เพลงขึ้นงามเลย
มานอนเขามีวิธีการเนี่ยเห็นไหม
โอ้ โอ้
แจ่มว่ามีอย่างว่ามีออก
อืมเสื้อพ่อเย็บตัวนี้งามนี่เลย
มีกันนั่นแล้วเห็นไหมว่าแล้วเอาชิ้นมาอย่างอุลิงใช่ไหมล่ะ
โอ้มันออกโอ้นี่
ตีนั่นเขาถึงเขาตีบ่เนี่ยมันมันบ่มีโอลิง
เขาตีเขา อ๋อเขาก็ได้
เขาเอานั่นใช้เอา เขายังเอากาวแดงใส่อยู่นั่นดิ้
โอ ยเอากาวแดงใส่มันก็ขาดตัวเนาะ
กาวแดงก็บ่อยู่ตัวใช้บ่เปลี่ยน
หมุนไปปุ๊บมันก็ขาดตัวเห็นปะ
เออกาวแดงเขาอุดวันหัวน็อตมันต้องยางโอลิง้
โอ
คิดว่า
บ่เช็คเบรกติ ใส่เข้าไปแล้วหัวจังค่อยถอดติ
ไง มันหมุนได้บ่หัวหรอก
เออหมุนได้อยู่มันถอดออกจากรถไม่ไหมอยู่นี่
เออมันหมุนได้อยู่ถ้าหมุนไม่ได้อันตรายนั่นน่ะ
เขา เขาเจ้าเอารถมาตัดปุ๊บผมก็ไปเอาเลย เพราะไงมันเป็นมันเป็นเพาเอียบใหญ่เด้บางสังเกตผ้าเบรกเห็นปะ ผ้าเบรกหกนิ้วพุ่นนี่นี่ เนี่ยขันขันหมู่หนึ่งมันสิเป็นผ้าเบรกน้อยเด้น้อยเองเด้ซ้ำนิ่งเด้ หมู่หานิ้ว
แม่น
หมู่เอฟน้อยอันนี้เอฟใหญ่เด้นี่นี่แหละท่านพ่อเขาเจ้า พ่อเขาเจ้าหาครับอันนี้หกนิ้วนี่มันนี่มีหกกับเจ็ด นี่เพื่อเผื่อเจ็ดอะไรบุนี่เอามาเบิ่งกันดู
มันสิซ้ำกันกับนั่นล่ะกับไอ้ ซ้ำเคสกับร้อยสิบห้าล่ะ
แมนแมน
เคเคสที่น้อยก็ร้อยสิบห้าเป็นไป
บางๆหน่อยๆเออแต่ลองวัดเบิ่งดูหกนิ้วบ่
มันเป็น
โอ้ยกับวัดสุดบ้านนี่มันหกนิ้ว
นี่ล่ะ โอ้นี่
หกนิ้ววะนี่แหละ หกนิ้วนี่แหละใหญ่สุดแล้วหกนิ้ว ของดีกาเลยนะนี่
แม่นบ่
มันสิบ่สวดมุกกูกูดิพอดีกับบ้านแล้วเนาะ
เดี๋ยว ของเด็กกามันยาวก็ล็อกล็อกหาหาหาเส้นนะ
มันจะมีล็อกรุ่นหนึ่งคันซี่แปดสิบห้าคือกัน แต่ว่าเบรกง่ายจังสีดิแต่ขับเป็นล็อกเล็กนี่พาเบรกนี่น้อยนี่ล็อกเล็กอ่ะ
อันนั้นก็เถย
เออหาบ่ล็อกม้วนคันซี่แปดสิบไหม
อืม
มูนั่นคันซี่แปดสิบเนี่ยมูนั่นพาเบรกห้านิ้ว
เออ แม่น
มูนั่นพาเบรกน้อยมูนั่นแหละที่เขามาเฮ็ดเอามาใส่ร้อยสิบห้า แต่ว่าขันน้องมันกับบะใหญ่มันกว้างมันสิรับกันพอดี มันสิเป็นคันซี่ แปดไอ้เจ็ดสิบห้าอยู่แต่กระบะมันกว้างรับกัน เพราะว่าตัวนี้มันกระบะสองเมตรสิบพอดี
เนี่ยอีสุมันเสียอย่างเดียวเสียตัวนี้นะ
เฮ้ เออ
จริงๆมันอาจจะเฮ็ดหมุนหมุนหมุนเขาว่าแม่นบ่เนี่ยเฮ็ดหมุนเขาเวลาเขาเวลาเฮ็ดงานนี่คีบไว้
อืม
มันนี่มันร่วมกับขายน้ำมันเบรกด้วยเฮ็ดทุกครั้งต้องมันเป็นป๋องทุกครั้ง
ไอ้น้ำมันเบี่ยง
แม่นจริงๆมันต้องคีบไว้มั้ยคีบไว้ออกได้มั้ย
อืม แม่มันบ่เป็นแป๊บมันบ่เป็นแป๊บอย่างมันไม่เห็นเหล็กซื้อนี่
มันน่าจะหมุนหมุนหมุนคือฮิโน่หมุนเขา
ซุมือมันมีแนวอุดเดี๋ยวผมสิสั่งมาให้เป็นแนวอุดปุ๊บเขาพอดี
เอออุดไว้
อุดเขาหัวเออมันสิคาบมันสิคาบซื้อนี่แล้วมันก็มีตัวหนึ่งอุดปุ๊บมึงสิ
อ่า
มีอยู่
ถ้าเป็นโน่ถ้าเป็นฮิโน่เขาจะล็อกปั๊บ คล้ายออกฮิโน่ก็คือกันเนาะ ฮิโน่คล้ายตัวพี่
จริงๆผมที่แรกผมว่าผมสิเลาะใส่ ผมว่าสิเลาะใส่ขั้นนานขั้นอยู่ในโกดังนั่น พี่ไหมของเก่ามันไหมอยู่พี่ไหม มันเป็นของเดกาดินี่
นี่ตัวนี้มัน
เออจุดกลางมันตน
อ๋อ
พี่ขอบมันอยู่พี่มั้งบางเวียง
ตัวนี้ขอบนี้ตัวนี้ขอบนี้
เออเออแม่นนั่นแหละ มันเป็นสะดือลอยเดี๋ยววะของเก่ามัน
อันนี้อร่อยเลย
พอเงี้ยลองวัดเบิ่งดูแปดสิบห้าบ่ของเก่ามันลองคำถามเบิ่ง เออ หูเก่ามันอยู่ทำไหนเออเห็นป่ะเออประมาณนั้นน่ะแปดสิบห้าบ่
ประมาณนี้
แปดสิบห้าเฮ้ย
โอ้ยเก้าที่มาเลย
เออเก้าเก้าสิบสะดือเก้าสิบเอิ้น
เก้า เก้า บ่แม่น
เก้าสิบห้า
เนาะใส่นี่ไอ้โมนี่จะได้เก้าสิบ
อืมพันพงร้อยสิบห้าหรือเก้าสิบ แต่ประคำเป็นของเดกามันจะเป็นสะดือ
เลยเก้าที่ห้า
สะดือร้อย ฮะ
เก้าที่ห้าเลย
เห็นบ่เก้าสิบห้าบ่
เก้าที่ เก้าสิบ
บ่มีตัวอย่างทำมันอยู่นี่เนาะบ่มีจะเสียเลย
อันนี้เก้านี่
อันนี้นี่นี่ตัวนั้นเด้มันทำกันกับปากกาไหม
ร้อยสาม
ก็ฮะ
ร้อยสาม
ร้อยสามก็เป็นของตัวนี้คันที่เจ็ดสิบห้า
แม่นตัวเดียวกัน
อืม
นี่ว่าลูกปลาหล่อนๆเนี่ยทั้งนี้เนี่ยเบิ่งเชียงหน่อย
เฮ้
ไปถึงเชียงมาเบิ่ง
งามบ่
บอกว่ามันแล่นบ่จังหรอก
อืม
มันตัวเนี้ยมันขายขายบัวแล้วบ้ามันเฮ็ดแมวเนี่ยในพวกเฮ็ดไปเขาโอ้ยปวด
เขาเห็นล็อกพ่อขางไว้เนาะเขาบ่เห็นน็อตพ่อขามันคลาย
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดดิปเปอร์
อืมริปเปอร์ไว้ไหม
เข้าใจแต่มันออกขับนี่เด้มันเนี่ยหมอมันเนี่ยเนี่ยออกขับเนี่ยเอาเนี่ยออก
ก็ดีเด้ล่ะบ่แม่นว่าบ่ดี เฮ็ดไว้มาตรฐานกึ่งมาไว้อย่างดีต้นน่ะนะ
คืออยู่แต่ตรงนี้มันออกเนี่ย
เฮ้ย
นี่แหละ
อ๋อเสื้อเผามันน่ะ
ตะเข็บที่เข็บจับน่ะเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
กับเพีย
โอ้กึ่งรัดไว้ซื่อดอก
โอ้นี่นี่
แต่โปหำมันคือไงเหรอวะ
เอาตัวนี้ร้อยสามเนี่ยมันใหญ่ดิ
อื
กับร้อยช่างลุยกับลุยช่างลุยตัวเดียวกันละที่มา
ม อืมโอ้โอ้
ตัวเดียวกัน
พญาศรีแล้วจองเบื้องไทยแล้วแล้วเดี๋ยวใส่ รถเล่ากระดักกระดอเถอะบุรถเชียนเพิ่น รถหน่อยๆมาหาใส่แต่หกน็อตเจ็ดน็อตอยู่หั่น เนี่ยเสื้อพ่อเพิ่น นี่
เอาไปแบกกันมาใส่แล้วมันสำคัญว่า
ไปแบกมาใส่ดูมาแดง
ไปแบกมันทางดีกว่า
นี่เสื้อ
นั่นเขาอยู่ใต้อ่ะนะ
เสื้อเผากับเผาข้างพระยาศรี เตรียมเสียวใส่ พระยาก็ยกเสียนใส่รถ ยกเสียนใส่รถพระยาเราไม่ต้องไปแปลงนั่นน่ะเอาเสียนนี่แหละไปใส่รถ
มันชอบอยู่หลายคนนี่เจ็ดเจ็ด
โอ้ย
เจ็ดแล้ว
กากบาทบ่ได้กันนี่บัดนี้มีอยู่บ่กากบาท
สี่ เก้าเครื่องอยู่ เก้าเครื่อง
ของมันเป็นของดีกากากบาท
เจ็ด เจ็ดเครื่องเก้าเครื่องเจ็ดเครื่องแปดเครื่อง
เฮ้ยไปจมอะไรมาใส่
เก้าเครื่อง เจ็ดเครื่องเจ็ดเครื่อง
ก็คันนี้สรุปฮีโน่คันนี้ผมขายหัวไปแล้วครับ ขายไปที่นครสวรรค์ นะครับขายหัวไปแล้วแล้วก็จะเอามาขึ้นเป็นกระบะดำ ป้ากระบะดำตัวนี้นะครับ นี่ ขึ้นเป็นกระบะดำตัวนี้ใครสนใจก็ กระบะดำลูกนี้ผมมีคนโทรมาถามผมเยอะเลยให้ผมหกหมื่นผมไม่ขายผมบอกถ้าไม่ได้เจ็ดหมื่นผมก็ไม่ขาย มันเป็นกระบะดำปีชาสมเด็จมันหนาใครก็รู้ว่าปีชาสมเด็จเนี่ยทำกระบะดำหนา ทน นี่ ปีชาพาณิชย์สมเด็จครับ ทนใหญ่เหล็กหนา กระบอกใหญ่ นี่ปีชาเดี๋ยวผมจะแต่งทรงฝาท้ายดีๆ ฝาท้ายมันไม่สวยแต่ฝาข้างมันสวย นี่นะ ฝาท้ายออกมาดัดใหม่ จะแต่งดีๆเลยแต่งทรงดีๆ นะครับแต่รถคีนเนี่ยน่าจะเป็นคันที่จอดอยู่ในโกดัง npr หนึ่งร้อยห้าสิบ จะทำเคนที่แรกว่าจะเอา คันนี้ทำเคนพระเยสีบอกว่าช่วงล้อมันสั้นมันก็จะเป็นเหมือนร้อยสิบห้า เวลาเคนวางมามันก็มาวางอยู่หลังล้อนี่ มันมันเคนมันยาว นะครับก็เลยตัดสินใจ ทำเป็นรถ ดำดีกว่าดูเครื่องดูเครื่องโอ้ย สวยสวยสวยเครื่องไหม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ ตัวนี้นะดูรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่ง อ้าวได้แล้วบอกกากบาลพ่อใหญ่กับหลาน ว้าวคือเสียนใหญ่แถวว่าเป็นของฮิโน่เดี๋ยวบอกมดแดงเอามาอยู่น่ะ พ่อใหญ่เอามากับของฮิโน่
ว้าอีสัว
อีสูเอฟทีอาร์หรือเปล่า
นั่นเอาไปใส่รถเอาไปสูบแล้วมั้งกัน
เขามดแดงบ่แมนเขามดแดงบ่แมนหรอก
เอามึงเดี๋ยวมาหยังนั่นนะ
อยู่มือมัน
สูบเขาที่พี่พี่พี่
ทุบขอใส่ย้อยมันนี่มดแดงหงายขึ้นหงายขึ้น
เดี๋ยวนะ
หงายขึ้นดีๆ
เดี๋ยวนะ
หงายขึ้นมดแดงยกขึ้นไปเออ
เอาพอเอาสูบเอา
ดูเขาบ้าง ไงครับ หึเอา
ได้ เดียวกันเหรอ
เฮ้ย
เบิ่งมันล็อกเขาก่อนวะ
บ่เขาบ่เขา
เบิ่งอันริปเปอร์มาเนี่ยริปเปอร์เขาวะ
เอาเขาเหรอเอาไปมาเขาเหรอ
ริปเปอร์ กำลังริปเปอร์เนี่ยเออกำลังบ่ได้เบิ่งนะ นะ หน้ามันได้บ่เอาได้ยี่หลีบ่
ของนี่ ได้เสียนะ
ได้บ่ เห็นบ่
ลองเอาน็อตมาสอบดูมาแดงไปเอาน็อตมาสอบดูน็อตคันนี้มาสอบดู
เดี๋ยว
สอดสองตัวถอดเยื่องกันได้ก็คือได้ เอาคือได้วะขนาดเบิ้งข้างนอกคือใหญ่แต่พ่อใหญ่มันของฮิโน่พอดีนี่
บ่มีสูตรเนี่ย้
โอ เพิ่นไปเฮ็ดใส่จำปาสโลกลางเพิ่น
เนี่ย
สเต็ปสโลกลาง มันคือสวดแม่นอยู่บ่
ได้ยกขันเข้าไปติดพอดี
อืม นี่ก็สิได้ตัว
เอามันยัดตรงนู้น
ยัดน็อตยัดเบิ่งเยื่องกัน เฮ้ย
โอ้โห
เฮ็ดหาตัวเฮารถเฮามันจังสิแห้งเดี๋ยวนี้คนบ่มั่นใจว่ามันบ่แม่นเอฟโอ้ยพอดี
เอา ได้การพอดีบ่
พอดีกับปีฉัน อืม
นี่เต็มพอดีเลย
เต็มพอดีเลย ไปเอาเหล่ามา
นอนไม่นอนเผากลางนี่จ้ะโอ้ปอบเอาเอานอนใจท่านนี่หาเพราะกูงงอยู่
ไปเอาน็อตอันใหม่มาเออ
นั่นมันไหนอยู่มัน
เออ
เฮ้ย
ได้
อันนอนนี่บ่แม่นนี่นะ
บ่แม่นแล้วเนาะของมันบ่แม่นเพราะของมันมันหูน้อยแหม
บ่แม่นมัน เออ
ก็ของมันนั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นหูน้อยกากบาทมันน่ะเอาไปห้อยไว้คือเก่า
เออเออหูน้อยมันต้องมันต้องซื้อตัว มันต้องซื้อตัวใหญ่
ของเขามันเป็นเบอร์สิบเก้าพุ่นหัวเบอร์สิบเก้านั่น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 
แม่นบ่
เปียซ้ำมันนั่น
เออแม่น นี่
นั่นล่ะ
โอ้กูตีเขาแน่นแล้วบ่นะมึงน้องหามึงเอ้ยเขาได้อยู่
ได้อยู่ตัดออกจังหน่อย
ปอก ปอกบ่ตัดหรอกตีปอกเขาเลย
อ่านั่นใช่ไหมของมันบัดนี้ฟังนี่เขาได้บ่
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ลองสอดจากฟังนี่ก็ดูได้พอสองอันบ่เออถ้ามันฟิตอ่ะ
มันมีตัวเดียวดิ
เอาเอาบ่ถึงทางแล้วบัดนี้เอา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 เออลองสอดก็จากฟังนี่เบิ่งเอา มันสิได้พอสองอันบ่
ทั้งคือพวกเขาอะ
ฮีโน่มันนอตฮีโน่ เออเอาเขา
อ๋อตัวนี้คือเขาคือมันถือตัวนี้มันคือ
มันแม่งขี้นาคแม่งขี้นาค
โอ้ยเอ้ย
แม่งขี้นาคนั่นละเอาอีกตัวนึง
อ่ะอ่ะ
เบอร์สิบเก้าอีเลียอีกตัวนึงจะใส่ไปหาใช่ไหม
ได้ปะ มาฟังไหนอีกเลยมาฟังดูฟังไหนก็คือโอเคแล้ว
โหยเป๊ะ
เป๊ะอันบ่
เป๊ะเลยโอเค มันที่มีอย่างพอดีก็ก็นี่อีกแล้วเอาพอเนี้ยถือมาทีมขึ้นไงเดี๋ยว
ตัวนี้ใส่ดูนะ
บอกเอานั่นละเอานั่นละเอานั่นละ
เอาได้ไปไว้มาเรียง
เอานั่นไปไว้โยมไปไว้ไว้ได้แล้ว เออบัดโยมไปข้างนอกขึ้นไงเขาเสียบ้างนะพวกน่ะ บัดพ่อเขาเข้าไปคือบ่ไง
ตัวใหญ่ที่ก็ดีดิ
เป็นหยังมันแตกยาก
ใส่แบบไว้ไว้พอใจกับ เอาฮิโน่แล้วตัวบางอย่างใส่แล้ว
เอามันขึ้นใส่ได้
บ่ตัดเขากลางฮิโน่ตัวนี้โน่แม่ที่ว่าคันยาวแม่มันที่วันแลนบ่ได้ใส่
โอ้
เพราะถ้าใส่เกียร์สี่เลยเกียร์ห้านี่
ของรถของรถสไลด์ผมน่ะตัวท่อนกลางกับเป็นของฮิโน่เด้ทนมาคักเลย
บอกเขากลางเร็วเขากลางฮิโน่แปลงให้เลยเนี่ยเป็นจังไงจังยกโป่งทีเลย
งานฮิโน่มันใหญ่อีหลียอมรับ
คัน บ่อีซูนี่มันมีสองอันด้วยเนาะล่ะ
นะ
บัดนี้มาแปลงใส่ตัวเดียว
เอา
ยกโป้เลยนะบ่มีนั่นเลยคันอีซูนี่
โอ้
มันกินเผากลาง
ใส่เพาเอียบเข้าไปแล้วบ่มีหม่องตีเลยเด้นี่ บ่มีหม่องตีเลยบัดนี้ เพราะว่ามันที่แรกตีแต่ว่าเพาหน่อยบัดนี้เป็นเพาใหญ่แล้ว จับใส่พ่อใหญ่เบิ่งเกียร์ให้สายเกียร์เขายากจังหน่อย
มันมันบ่มีลูกพวง
เฮ็ดตัวนั่นให้ผมไหมเนี่ยตัวตึงสายพันธุ์แอร์ไหมยกหัวขึ้นเบิ่งเยะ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 
บ่มี มันบ่มีลูกมันบ่มีลูกพวง
โอ้ต้องใส่ลูกท่วงมันบ่
เมียงมีลูกพวง
อืมเอาตัดเหล็กแปะใส่
นี่บ่มีลูกพวง
อืมเอาเหล็กใส่
คันคันมีลูกพวงเนี่ยเขาจะเลยแปะ
มันจะตึงปึ๊ก
แปะ
อืม บ่ย้ำเขาไปทางหนามันอยากยืดตึงยืดตึงนะ
จริงๆแล้วบ่มีลูกพวงตัวนี้รุ่นนี้ก็มีลูกพวง
ทีเอา เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ให้ผมเนี่ย สายพันธุ์ สายพันธุ์แอร์มันตึงบ่ได้มันสุด
เอาวะเอามาเปลี่ยนแห้งเลย
นี่แต่มดแดงมันยัดกันเบิดทีม
ตัวเล็กตัวเนี้ย
เออน่ะตัวตึงมันน่ะงานเต็งเลงห้องอ้วกอ้วกอ้วกก็ไปแก้เขาอ่ะ เครื่องงามดิไปไง แค่นี้เครื่องดี
ว่ามันสุดเลยมันหมุนสุดเลยดิ
กันอะไรเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดบัดนี้
เปลี่ยนสายพานสั่นกว่านี้เลย
ที่สายพานใหม่ๆอยู่ที่เขาเปลี่ยนมานะ
ไม่โยต้องสั่นกว่านี้อย่างน้อย
โอ้
สั่นกว่านี้นิดนึงหมุนตัวนี้ลงไปทั้งพี่หมุนขึ้น
ย แมนมันเป็นลูกเบี้ยวล่ะรู้อยู่
แม่นลูกตี
แต่ลูกลูกเบี้ยวนะ
สายพานมันยาว
สายพานมันยาว
ไม่
เปลี่ยนอีกเบอร์หนึ่ง
เอาเปลี่ยนอีกเบอร์หนึ่ง
เออเอาเปลี่ยนกับเปลี่ยนบ่มีลูกหลอกไงก็นี่ติ พอบ่เฮียนพะเยบ่มีติ
บ่มีลูกลอก บ่ลูกลอกทอกันนี่ ทอกันหมด
ไง
ถ้ารุ่นนี้ลูกลอกทอกันหมด
บ่หาหลุดไหมมาดัดแปลงใส่ซื้อไหม เมื่อปี
อันนี้เบอร์ใดเลย
สายพานมันเบื่อยาวผลถอดออกไปเปลี่ยนตันตัว
เบอร์ใดเอาอะไรบ้างเลย เบอร์ใดนะอยู่นี่มันมีมันยาวมันมีมั้ยคือว่ายาวมันมีหลายเบอร์
เออ เบอร์ร้อยยี่สิบห้า คูณพันห้าร้อยสิบ
พันห้าร้อยสิบเอาพันห้าร้อยร้อยเก้า
อืม พันห้าร้อยพันสี่ร้อยเก้า
เว้ย พันสี่ร้อยเก้า
เออมีป่ะ โอ้ยอยู่นี่บ่มีแต่ ปืนใหญ่ตัวนี้ไหม ย่างไปใส่ที่มีเหมือนสุนแนวรถท่านี่
พันสี่ พันสี่ร้อยเก้า
เออร้อยยี่สิบห้าคูณพันสี่ร้อยเก้า เครื่องสวยๆอยู่นะนี่นะติ๊กเลยตานงตาน้ำ เครื่องดีซะด้วยครับคันนี้ แรงนะบอกให้เลย ตอนนี้คนไม่มั่นใจก็เพราะว่ามันนี่เนี่ยมันเป็นเพลาเดิม ใครโทรมาถามก็ผมบอกว่าเพลาเดิมก็อยากตัดสินใจยากหน่อยก็เลยเอา ลงทุนไปเลยเปลี่ยนเพลาเอฟไปก็ขายไปที่ราคาเดิมนะสามแสนสอง ทีแรกสามแสนสองต่อรองทีนี้ก็ราคาสามแสนสองผมคิดว่าหลายคนกล้าสู้นะเพราะว่ามันเป็นตัวนี้แล้วกล้าสู้ราคาแน่นอน นี่ เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็น่าจะดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าดูลูกใหญ่ผ้าเบรกใหญ่ นะครับมีโช้คด้วยนะ โช้คใหญ่ด้วยนะ ใส่โช้คให้ด้วยครับ ใส่โช้คหลังให้ด้วยนี่นี่นี่โช้ค ใส่โช้คหลังให้ด้วยครับ โอเคเจอกันคลิปหน้า ก็ สวัสดีครับผมใครสนใจก็ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สองนะครับสวัสดีครับ